สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องคืนนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า มีพลังงานของใครบางคนโกรธเกลียดคุณเข้ากระดูกดำทำไมเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และกดไลค์แชร์นะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขา ซักซิเตเรสราศีธนูชาวธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุล ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 9 16 2 21 1 15 4 แล้วก็ 13 นะคะ เรามาดูอักษรย่อพลังงานของคนที่โกรธเกลียดคุณเข้ากระดูกดำ S D dog Y O นะคะ P C G Z C U M K แล้วก็ B เบิร์ดนกนะ สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอนะ เพื่อตรวจสอบอักษรย่อตรวจสอบราศีของคุณและเขานะคะ มาดูกันว่าพลังงานของคุณที่ทำให้เขาคนนั้นโกรธเกลียดคุณเข้ากระดูกดำเพราะอะไร พลังงานของคุณนะ เป็นอย่างไรที่ทำให้ใครคนนั้นโกรธเกลียดคุณเข้ากระดูกดำทำไม Knight of Swords คุณดูฮึกเหิมนะฮึกเหิมห้าวหาญนะ เสียงดังนะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการพูดหรือว่าการแสดงออกที่มันค่อนข้างที่จะเสียงดังนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คนคนนั้นหน้าเสีย เหมือนกับว่าคุณอาจจะตะคอกหรือว่าตะโกนนะใส่คนคนนั้น คนที่โกรธเกลียดคุณเนี่ยนะแล้วเขาหน้าเสียหรือว่าเขาขายหน้า เขาอับอายขายขี้หน้านะคะ ทั้งที่เหมือนกับว่าตัวของคุณอาจจะ แกล้งพูดแกล้งหยอกก็ได้นะ มันอยู่ที่เจตนาเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขา ได้รับ การแสดงออกของเราเนี่ยนะ คนที่เขาเหมือนกับได้ยินเราตะโกนตะคอกใส่เนี่ยนะ เขาจะคิดยังไง แต่ส่วนตัวของคุณเนี่ย มีการแสดงออกนะ ออกไปที่ทำให้คนคนนั้นรู้สึกเจ็บปวด เสียใจนะ จริงๆแล้วไม่รู้ว่าคุณนะตั้งใจจะพูดหรือว่าตั้งใจจะทำหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวของคุณโดยนิสัยจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันคนอื่นเนี่ย มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนๆนะ สังคมรอบข้างเลยอ่ะนะ เป็นคนที่แบบเดอะซันอ่ะนะ สนุกสนานร่าเริงนะคะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา แต่คนที่คุณตะคอกใส่เขาเนี่ย เขาอายุมากกว่าคุณ เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ คุณก็เลย ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ไว้หน้าเขา เก้าคทาเนี่ยคุณอาจจะมีความสำนึกผิดหรือว่าเสียใจนะ ที่พูดจารุนแรงหรือว่าโมโห ออกไปนะ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ อารมณ์ที่แบบว่าคือฉันก็พูดไปด้วยความที่แบบก็เธอพูดแบบนี้ก่อน นะ ฉันพูดแบบนี้ออกไปเนี่ย นะ มันก็เจ้ากันหรือเปล่านะ อารมณ์ที่แบบ win-win fair fair นะ เมื่อเขาพูดใส่คุณมานะ คุณก็พูดโต้ตอบกลับไป นะ ก็เจ้ากันไง นะ แล้วจะมาโกรธมาเคืองอะไรกัน อารมณ์นี้เลยนะ มันเป็นอารมณ์ของการที่แบบตัวของคุณกับตัวของเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรู้จักกัน ที่มีการพูดคุยกระโชกโฮกฮากเสียงดังใส่กัน นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรจบแล้วก็จบเลย นะคะ เงียบแล้วก็เงียบเลย แต่เขาอาจจะคิดก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกเสียหน้า เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ไว้หน้าเขา คุณอายุน้อยกว่าเขา แล้วคุณมาพูดจาข่มเหงเขา นะ เสียงดังใส่เขาเนี่ยนะคะ ทำให้เขารู้สึกแบบ ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วถูกนะเด็ก มาข่มอารมณ์นี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดความโกรธเกลียดคุณนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเข้ากระดูกดำหรือเปล่านะ อารมณ์ที่แบบคือ ไม่พูดคุยกันเลย เมินหน้าใส่กันเลยอะนะคะ เจอหน้ากันก็คือแบบ เดินเชิดใส่กันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า พลังงานของคนที่โกรธเกลียดนะ คุณเข้ากระดูกดำเนี่ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคนนี้คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณหลังจากที่คุณมีการตะคอกนะคะ เสียงดังใส่เขาหรือว่าพูดจาไม่เกรงอกเกรงใจเขา เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรต่อคุณนะคะ Nine of Cups เขาก็ไม่ได้คิด ที่จะถือโทษโกรธคุณนะมันเป็นประมาณที่แบบว่า เหมือนกับไม่สนใจแล้วนะฉันไม่พูดกับแกแล้วฉันไม่คุยกับแกแล้วนะอารมณ์ที่เหมือนกับว่าถ้าแบบทำงานร่วมกันนะก็จะเป็นประมาณที่ ไม่สนใจเท่าไหร่นะเมินเฉยไม่คุยดีกว่านะแล้วก็เหมือนเก็บอาการเก็บความรู้สึกจริงๆแล้วรู้สึก จริงๆแล้วเก็บอาการนะคะ7ดาบมาขยาย1เหรียญเนี่ยจริงๆแล้วคือภายนอกทำเป็นนิ่ง ทำเป็นไม่รู้สึกทำเป็นไม่โกรธไม่เกลียดนะทำเป็นให้อภัย แต่ภายในนะโกรธนะ โมโหนะจ๊ะ ก็เธอเป็นเด็ก เธอมาว่าฉันได้ไงเธอมาทำให้ฉันเสียหน้าได้ยังไงอารมณ์นี้เลย นะอารมณ์ที่แบบว่าคือฉันก็อยากจะเอาคืนเธอเหมือนกันเจ็บๆนะก็หาหนทางหาวิธีที่จะแบบเหมือนเอาคืนคุณให้ได้ นะแต่ก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยทำเป็นไม่สนใจแล้วนะเชิด นะแล้วก็เดินผ่านไปเดินโฉบมาอารมณ์นี้นะแม้จะเหมือนกับว่า มีเรื่องราวหรือว่ามีการพูดคุยสนทนากันแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจใยดีกันเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันในสังคมนะคะเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเดียวกันแต่ประมาณที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนก็ต่างที่แบบ ใช้ชีวิตนะคะถ้าทำงานร่วมกันก็ประมาณที่เหมือนกับว่าตัวของคุณถ้าคุณเป็นเด็ก หรือว่ามีอายุน้อยกว่าเขาคุณก็จะสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวไม่พูดไม่คุยนะคะ ไม่สนทนาแล้วก็เหมือนกับ ทำเป็น นะไปขยันทำมาหากินทำสิ่งอื่นอารมณ์เนี้ยนะแต่ถ้าแบบมีเรื่องที่จะต้องพูดคุย นะที่มันจำเป็นคุณถึงพูดนะก็เลยทำให้ คนคนนี้ที่โกรธเกลียดคุณอ่ะนะเขาเก็บอาการไว้ในใจนะเขาแสดงออกไม่ได้เขายังหาโอกาสไม่ได้ที่จะเอาคืนคุณที่จะตอกย้ำคุณประมาณที่แบบคุณเป็นเดอะซันอ่ะนะคุณเป็นคนที่นะ นิสัยร่าเริงพูดจาสนุกสนานคุยกับคนนั่นทีคุยกับคนนี้ทีนะแต่คนคนนี้นะคะเขาโกรธคุณอ่ะนะเขาไม่คุยกับคุณเขาไม่สุงสิงกับคุณเลย นะคะ ดูซิว่าแล้วเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ The Strength เขาพยายามเก็บอาการความเจ็บปวดความโมโห ความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ถ้าวันไหนนะเขาคิดถ้าวันไหนเนี่ย คุณแบบต้องการขอความช่วยเหลือจากเขานะ เขาจะต้องเหมือนกับปฏิเสธคุณให้ได้อารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบว่าถ้าวันไหนที่คุณเดือดร้อนนะต้องการความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าร่วมงานกันกับเขาเนี่ยเขาจะ เมินเฉย เขาจะไม่ร่วมงานกับคุณเขาจะปฏิเสธคุณเขาจะไม่สนใจคุณนะ เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเอาชนะคุณในรูปแบบของเขาเอง นะในการที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน เขาก็จะ ทำตัวให้โดดเด่นกว่าคุณนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นหัวหน้าโจกเป็นหัวโจกอะไรเงี้ยนะคะสั่งงานคุณเพราะว่าเขาน่าที่จะมีในเรื่องของอำนาจนะในการสั่งงานหรือว่าบอกคุณนะเขาก็จะแบบใช้ให้คุณทำนั่นทำนี่นะคะเพื่อที่แก้แค้นแต่เขาเก็บความรู้สึกนะความเจ็บปวด ความโกรธนะไว้ในใจอยู่แล้วนะจะมาประมาณที่แบบว่าจะหาทางกลั่นแกล้งคุณให้ได้ The Devil พลังงานของเขายังคุกรุ่นอยู่นะคะ การตัดสินใจการที่อยากจะพูดหักหน้าคุณหรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดนะยิ่งกว่าเขาเนี่ยมันยังอยู่ในใจอยู่ เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง ทำให้คนอื่นๆเห็น ให้ได้ ว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนไม่ดีเป็นคนพูดจาไม่น่ารักนะคะ ไม่ควรที่จะมีเพื่อนๆหรือว่าสังคมเข้าข้างอารมณ์นี้นะคะอารมณ์ที่แบบ นะคุณยังมีเพื่อนมีสังคมที่เข้ามาพูดคุยสนทนาด้วยเขารู้สึกว่าคนเหล่านั้นควรที่จะได้เห็นนิสัยธาตุแท้ของคุณนะเขาจะหาทางเปิดโปง นะนิสัยของคุณให้กับคนอื่นได้รู้ได้เห็นให้ได้ประมาณเนี้ยอารมณ์ที่แบบ เขามีการที่เหมือน คิดนะอยากจะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะคือแบบว่าคือทำยังไงดีอ่ะที่จะพูดหรือว่าเล่าให้คนอื่นได้เห็นพฤติกรรมความไม่น่ารักของคุณคุณไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คนอื่นเขาเห็นหรือว่านะเพื่อนๆของคุณนะคนที่มาพูดคุยกับคุณเนี่ยนะคะ จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีไม่ได้อารมณ์นี้นะตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะเห็นไหมสองเหรียญเนี่ย พยายามที่จะทำดีทำใจดีสู้เสือ นะแล้วก็ประมาณที่เก็บอาการเก็บความรู้สึกนะความเสียใจทำเป็นมาพูดดีกับคุณทำเป็นที่แบบ ไม่รู้สึกนะที่จะโกรธเกลียดคุณจริงๆแล้วโกรธนะโมโหนะโมโหมากด้วยนะอยากจะตอกหน้าคุณกลับไปอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าอยากจะทำให้คนอื่นนะคะโกรธเกลียดคุณนะแล้วก็มาอยู่เคียงข้างเขา นะคะจะเอาพรรคเอาพวกของคุณมาอยู่ข้างเขาให้ได้ เขาไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้คนอื่น มองเขา เสียหายหายหรอกอารมณ์นี้นะคะคนคนนี้คือโกรธเกลียดคุณมากที่คุณแบบ ไปตะคอกนะไปหักหน้าเขานะคะ แล้วก็ คือเขาเสียใจอ่ะเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาอายคนอื่น นะที่คนอื่นมองมาที่เขาในรูปแบบนี้ว่าเขาเป็นคนไม่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ ไม่มี ในเรื่องของการที่นะยอมรับผิดนะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขา โกรธเกลียด เคียดแค้นคุณนะเข้ากระดูกดำเนี่ย เขา อยากจะหาทางปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับใครก็ได้ ที่จะสามารถที่จะทำให้เขาเหมือนกับ ลงโทษคุณได้นะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่าคือ ไม่มีใครที่ จะเข้าข้างเขาเลย ไม่มีใครที่จะเหมือนกับสนใจเขาเลยอะนะเขาต้องเก็บอาการเก็บความรู้สึกเนี่ย8ดาบเนี่ยคือเหมือนต้องเมินเฉยหรือว่าปล่อยไปนะคะ โกรธมากๆนะแต่ไม่รู้คือไม่มีเพื่อน หรือว่าคือไปปรึกษากับเพื่อนแล้วไปคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยจบมันไปเถอะให้อภัยมันไปเถอะ อารมณ์นี้นะแต่เขารู้สึกว่าไม่ได้อะ ฉันยังโกรธฉันยังเกลียดฉันให้อภัยไม่ได้ฉันโกรธมากแค้นมากเลยฉันต้องเอาคืนให้ได้นะเอาคืนให้สาสมนะแล้วก็คนคนนี้มีการที่ส่องดูผลการทำงานของคุณด้วยนะจับผิดการทำงานของคุณนะเพื่อที่จะหาทางที่จะหักหน้าคุณในรูปแบบของการทำงานที่มันผิดพลาดนะคะ และคนคนนี้ก็อยากจะพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ เรียกว่าดีแตกอะนะคะผลงานของคุณหรือว่าพฤติกรรมของคุณคำพูดของคุณนะคะในรูปแบบต่างๆนะคะในการแซะในการพูดแย่คุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ นะทุกรูปแบบเลยอะนะ The Star เนี่ยเพราะว่าตัวของเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขเกินไป นะประสบความสำเร็จเกินไปนะบุคคลห้อมล้อมเกินไปนะเขาเครียดไม่ได้ คุณจะดีกว่าเขาคุณจะเด่นกว่าเขาคุณจะเก่งกว่าเขาหรือว่ามีความสุขมากกว่าเขาไม่ได้นะคะเขาแอบ เหมือนกับว่าจับผิดพฤติกรรมของคุณนะจะทำให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คนอื่นเห็นนะไม่ได้เป็นคนที่แบบพูดจาดีๆหรือว่าคำพูดของคุณเนี่ย นะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ทุกคนต้องเห็นนะคนคนนี้คือแบบโกรธเกลียดคุณมากนะที่โดนคุณหักหน้า แล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะอดทนมากๆเลยนะ The Hermit The Judgment เขาจะตามจองเวรคุณอะ <laughs> นะคะจะตามจองล้างจองผลาญคุณในรูปแบบต่างๆในการรอคอยที่จะเอาคืน นะ เขาไม่อยากจะเจ็บปวดคนเดียวนะคะเขาไม่อยากจะโกรธเกลียดคนเดียวนะคะคุณต้องได้รับ ผลของการกระทำที่คุณทำกับเขานะคิดหาวิธีตลอดนั่นแหละนะคะโกรธคือยังไม่หายโกรธเลยนะทุกวันนี้นะณตอนนี้เวลานี้ก็ยังประมาณที่แบบว่าแม้จะทำงานร่วมกัน หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันนั่งทำงานร่วมกันเนี่ยก็ยังคิดที่แบบ จับผิดดูคุณอะมองหน้าคุณนะแต่ทำเป็นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรแล้วแต่ฉันยังจำอยู่นะวันนั้นอะ วันที่เธอแบบตะคอกใส่ฉัน นะคะวันที่เธอหักหน้าฉันนะ ประมาณนี้คือแบบอยากเอาชนะคุณให้ได้ทุกรูปแบบนะในเรื่องของ ความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการงานนะแล้วก็จะแย่งเพื่อนนะแย่งฝูงของคุณ นะแย่งสังคมของคุณมาให้ได้ นะคะคนคนนี้ โกรธเกลียดมากก็เป็นเพื่อนร่วมงานคุณนี่แหละที่แบบคุณไปตะคอกคุณไปหักหน้าเขาคุณไปทำให้เขาแบบถูกคนอื่นมองว่าไม่ดีนะคะมาดูซิว่า คนคนนี้เขาจะทำอะไรกับคุณนะคะ โกรธเกลียดเข้ากระดูกดำขนาดนี้ แผนการที่เขาอยากจะทำกับคุณอนาคตข้างหน้าเขาปรึกษา เขาพูดคุยนะกับคนอื่นๆ เพื่อที่จะวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณอะนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคือมันยังทำไม่ได้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แข่งขันในเรื่องของรายได้แข่งขันในเรื่องของ การทำมาหากินนะความสุขนะประมาณเนี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยโตๆกันแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วให้อภัยกัน นะอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยแต่เขาไม่ยอม เขายังโกรธนะเขายังโมโหอยู่ยังอาฆาตคุณอยู่นะคะแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นั่นเองคนคนนี้นะคะที่เห็นคุณแบบหักหน้าเขาเนี่ยสิ่งที่เหมือนกับเขาทำได้ก็พยายามที่จะเก็บอาการเก็บความรู้สึกนั่นแหละส่วนตัวคุณคือแบบ คือคุณก็ไม่ได้สนใจอ่ะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขกับสังคมของคุณกับครอบครัวของคุณนะคุณไม่ได้สนใจคนคนนี้เลย นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปของคนที่แบบยังโกรธเกลียดคุณเข้ากระดูกดำนะคุณไปพูดหักหน้าเขานะกระโชกโฮกฮากใส่เขานะทำให้เขาอับอายสังคม อับอายเพื่อนฝูงนะคะทำให้เพื่อนมองเขาผิดๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะตัวเราแบบเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือว่าทำให้ใครโกรธนะคะก็ให้อโหสิกรรมให้มันจบๆไปเนาะไม่ว่าเขาจะคิดอยากจะมาแก้แค้นก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าคนที่คิดอยากจะแก้แค้นคือคนที่ยังมีความทุกข์อยู่ยังไม่ปล่อยวางนะก็ปล่อยให้เขาจมอยู่กับความทุกข์ของเขา ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ